สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำ หมูกรอบใช้หม้อทอดไร้น้ำมันในการอบนะคะ เนี่ยค่ะขั้นตอนแรกแล้วก็หั่นหมูสามชั้น เป็นชิ้น ยาวๆแบบนี้นะคะให้พอดีกันเสร็จแล้วก็ นำหมูนั้นมาเสียบเข้ากับไม้ค่ะ เพื่อที่จะ ง่ายในการที่เข้าอบในหม้อทอดนะคะ ค่ะเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือค่ะ ต้มประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เมื่อสุกทั้งสองด้านแล้วก็นำขึ้นค่ะ แล้วก็โรยเกลือแล้วก็ใช้ส้อมจิ้มตรงที่หนักนะคะ ให้น้ำมันออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมหม้ออบหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใส่แผ่นรอง แผ่นรองหม้อทอดนะคะ อบรอบแรกนะคะ เราจะใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในช่วงที่รออบในหม้อทอดไร้น้ำมัน เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ใส่พริก ข้าวคั่ว หอมแดง อ่า ผักชีค่ะ ต้นหอมนะคะ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็คนๆๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็พักรอนะคะ รอหมูกรอบค่ะ เรื่องรสชาติก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ว่าชอบรสแบบไหนค่ะ ค่ะ หมูเรารอบแรกนะคะ แล้วก็ได้แล้ว ดูสิคะน้ำมันเยอะมากเลย แล้วก็เอาน้ำมันมาเทออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาหมูลงทอดอบในหม้อทอดไร้น้ำไร้น้ำมันอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบสองเราจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ค่ะ เราจะอบเป็นเวลา สาม ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ เราจะกลับด้านค่ะ กลับด้านเอาตัวที่เป็นหนังขึ้นนะคะ ใช้ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเหมือนกันค่ะ สุกแล้วแล้วก็นำออกจากหม้อได้เลยค่ะ ดูสิคะน้ำมันเยอะมากเลยค่ะ น้ำมันที่เราได้จากการ นำหมูไปทอด หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ฟังดูสิคะเสียงกรอบมากเลยค่ะ อันนี้กรอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงหั่นดูนะคะ โอ้ กรอบมากเลยค่ะ เวลาหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ